เออ โอ้ยมันลิงเดียวกันเนาะ นี่เอาที่ถนัดเด้อโอ้ป่านี่ก็กินเลย อืมกินแล้วกินแล้ว เย็นครับ หน้าหน้าลุกออก ลุกออกเคลียร์
โอ้สูงกว่าแต่
เฮ้ยมันแบบนี้แหละครับปลาน้ำลึกอ่ะ ครับ ปลาน้ำลึกก็แบบนี้เฮียนุ่นไอ้เงี้ยเงี้ยไอ้หน้าเคลียร์เคลียร์โต๊ะออกทางเลยครับ ใจเย็นให้ ให้เงี้ยเราปั่นสบายบอลนี่แม่โต๊ะห้องนี่ไหม ครับ เฮียเราลมอีกเลย เพิ่นทางบ่คือหมู ขาเพิ่นทางลอย เออ ล่มแล้ว เออ เก็บคันหน้าดินก่อนเนอะครับ อืม อุ้ยมาน้ำกันอุลุดด้วยคุณ เอา เอา เฮียนู่นไปยืนอยู่ล็อกนู่นล็อกเดิมนู่น นู่นล็อกที่เฮียอยู่อ่ะ
เยอะเลย
ไม่นั่นน่ะล็อกนั่นไง นู่นน่ะล็อกนั่นน่ะมันพอดีขาเออขาจะได้เออยืนพอดีนั่นน่ะ เออ
คำยันคำยัน
เออมันจะได้ balance กันไง แล้วบอกว่าปวดแขน พอปลาใหญ่กินแค่นั้นล่ะ
หายปวดแขนแล้วครับ
เออ <laughs> ใจเย็นครับ
มีลุ่มๆนะครับ
แผนกเราครับแผนก แผนกเราอยู่ฝั่งนี้ เป็นหัวเรือไหมครับ หัวเรือไหม หัวเรือไหมไปลองหัวเรือไหมเหมือนเดิมไหม
มากลางเรือนี่แหละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า ให้มันตายไปเลย รอให้มันตายกับมือไปเลย ให้เดไปฝั่งโน้นนะเด อืม เขาจะเป็นพระเอกไปบังเขา เออ มือปั่นกับมือตะขอต้องคู่ๆกัน
เอา รองเท้ามาใส่ให้นะ
ฮะ มายัง เข้ามายัง ฮะ เข้ามายัง มาแล้วนี่ ขวดมาก่อนแล้วขวดมาก่อนแล้ว เดี๋ยวปางอยู่นู่นอยู่เลยปางดิ่งอยู่เลยใจเย็นซึบ เฮ้ยมาสามเส้นเลย ช่างมันไม่ต้องไปปั่นนะครับปล่อยมัน อืม ครับฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู นี่ครับ เป็นเหยื่อปลาโม่งนะครับ โอ้โห ไม่ต้องไปยุ่งนะครับผ่านช่างมัน เดี๋ยวมันรูดไปเอง โอ้โหไม่อยากจะคิดเลย โอ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้มายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นปลากินสายนู่น ปลากินสายนู่น
สายไหนอ่ะ
เอ้า ฮะฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยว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 ปล่อยไม่ได้โอ้ยจับไม่ได้เดี๋ยวไปเกี่ยวมือ
ไหนไหนเอาคันนั้นสอดออกอ้อมก่อน
เดี๋ยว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 มันมีเบ็ดเบ็ดอยู่นี่ เฮียปั่นไปเลยมันกอเข้าได้กอเข้าไปเลย โอ้โหไม่อยากคิดเออมันกอเข้าได้อยู่จับไม่ได้เดี๋ยวเบ็ดมันจะ ไอ้นี่มันกอไหนไม่รู้น่ะสายไหนไม่รู้น่ะ ไม่เป็นไรหรอกนู่นปลาอยู่สายนี่
สายเส้นไหนไม่รู้น่ะ
นี่นี่เส้นนี่ นี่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 
โอ้ยจากเส้นไหนบ้านนี้ย้อนไปหมดเลย
ไหนวะ นี่นี่นี่กินเส้นนี้นี่ นู่นนู่นวิ่งไปนู่น นะไม่ถ่ายไปนู่นถ่ายดูปลานู่น
โอ้ยฟ้าเนาะ
นู่นน่ะสายตึงๆนู่นนู่นนู่น อืม ไม่ตาย
ไม่มันหมุนเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละตอนนี้
เข้าอยู่ โอ้ดูเบ็ดครับโอ้ยเฮียอย่าสะบัดดิ อย่าสะบัดไม่ต้องโยกแรงเอามานี่มานี่ลงมาก่อน เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ยอมเดี๋ยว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 ผมปลดทุ่นออกก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะโอ้เสียวเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียย้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เราไม่กลัวครับเรามาหลายคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เนาะ อ่ามันกอเข้าได้อยู่เงี้ยกอเข้าได้อยู่ เออมันกอเข้าได้อยู่
อ๋อแล้วเจ้ามีกล่องป่ะ
มันกออยู่กอเข้าได้อยู่
โอเคเดี๋ยวผมสีลงเร่งเร่งหายได้ได้ แต่ว่าแต่ว่าเจ้ามีกล่องไหนอ่ะนี่เลย
มานี่แล้วมานี่แล้วนี่ มันแถมมานี่แล้วนี่
มันไม่มามันติดใจเนี่ย
มาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยไอ้นี่เซตเข้าไปอีกเซตเข้าไปอีกเออ ได้ไหมเข้าอยู่น่ะ เข้าอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโน่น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 
ภาพจะมันพันแล้วเนี่ยใส่ไหม
นี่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  โอ้ยตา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 ยเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้ตาย เอา นะต่อต่อต่อ ต่ออย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดเฟรนนะอืม ต้องใช้วิธีนี้แล้วครับปลามันยอมแล้วล่ะ
เย็ดเรือเข้าไป
เนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องตึงอะไรนะ ไม่ต้องตึงอะไรนะนายขอตะขอขอตะขอผม
สาวสาวสาว
ไม่ต้อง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 ครับ ไม่ต้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมปล่อยเองเอานี่ออก ให้มันรู้จังหวะนะเฮียไม่รู้จังหวะนะเดี๋ยวปล่อยผมปล่อยก็ปล่อยเลยนะ มือแหกนะ เละ ไม่เป็นไรครับ ตามยอมแล้วอินซีนู่น นี่ไง เอาถือนี่ไว้ให้ผม เวลาผมปล่อยปล่อยนะมันยอมแล้วนู่นตัวยาวบื้อเลยอินซี นู่นนะไปถ่ายนู่น นู่นถ่ายทางหัวเรือนู่น รีบร้อนทำไมเดี๋ยวมันก็ตาย ปลาโม่งครับปลาโม่ง ไม่เป็นไรหรอก โอ้โอ้ โอ้เข้าท้องเรือครับ เสียโจร โอ้โห คุ้มครับ ดูดูเป็นผลงานโจ๊ก
การรอคอยสวยครับสวยครับ
เยี่ยม ถึงเราจะเละเป็นโจ๊กแต่ของ <laughs> อ่าอ่าหันมาทางนี้หน่อยวันนี้อ่าแท็กมาแท็กมาก็จับหน่อย <laughs> เออความสุขครับ
เต็มเต็มเกิบ เอาปวดเองเนี่ย
โอเคครับนี่
กินเม็ดเดียวเลย
สามทางมันดีแบบนี้ครับ ให้ให้เจ้าของปลาเขาคน อ่า
ได้ถูกไหมเนี่ย
อ่า แล้วเขาล็อกไว้ฮะ เออ
ตัวแรกของปีนะครับ
อ่ะ เข้าหน่อย อ่า
เดี๋ยว
อ่า
สุดยอด
นี่เปลี่ยนตากล้องนะครับตาตากล้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับเปลี่ยนตากล้องตากล้องอยู่ฝั่งนู้น
ขอบคุณพระยานางขอบคุณพระยานาง
อ่า ยังไง
ห้าโลครับ
ห้าโลเอาถ่ายถ่ายท่าท่านี้ถ่ายยัง ท่านี้ถ่ายยัง จับแบบไหน ความสุขของเราครับเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาช่วยกันแกะเบ็ด <laughs> เออนี่ อ่าโอเค ได้แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันแกะเบ็ด <laughs> อ่าลงห้องเลยไงลงห้องเลย ครับลงห้องเลย อ่า ครับ นะครับเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไป อ่ะเนี่ยนี่นี่ ลงห้องนี่
นะผมว่าจะ ตัดสักหน่อย
ฮะ
ว่าจะตัดสักหน่อย
กี่โลห้าโลเหรอ
เอาถังลงหน่อยเออ
เอาเอาเอาได้ก็เอา
จอยจอยเคลียร์ถังหน่อยจอย
เอาเอา